โอ้ด่านเชี่ยอะไรอีกนี้
โอ้โหด่านนี้แก ไม่ค่อยได้เจอด่านนี้ สวัสดีพี่ชายอ้าวพี่ตกแป๊บหนึ่งพี่ชายพี่ชายอย่าเพิ่งไปพี่ชาย พี่ชาย พี่ชาย พี่เล่นตึงใช่ไหม มึงใคร โอ้นี่อะไรเนี่ย
แม่งแมกนัมแม่ง
วัด สองคน คืออะไร กดดูไม่ได้โอ้โห
ลอง มาเด็ก พูดอะไรของกูเนี่ย
เออมึงพูดอะไรของมึง
มีตัว
ไปจังวะ what the fuck ฮะ ฮะ
ล่วง
โอ้โนโอ้โนโอ้โน
ยิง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 ข้างหลังข้างหลังยิงยิงยิงจะตายแล้วจะตายแล้ว มันจะตายแล้วสวยสวยชุบได้ชุบได้ชุบได้ชุบเลย
โอ้ดีนะไอ้นี่ชุบไว อ้าวอะไรเนี่ย ทนไว้มันจะไม่เจ็บ
ตายหมดไอ้เหี้ยมึง
เออโอเค ตายหมด
แม่งเอ้ยเกือบไปแล้วกู
กูเกือบหยิบทันละปืนพกแม่งอะเหี้ย ถ้าหยิบได้นะ
แล้วกูฟันแม่งก่อนเลย
เออโอ้โหสรุป
กูด่านนี้เหี้ยอะไรอีกเนี่ย
เล่นจะดูเก่งไหม ไม่เก่งก็เอาอย่างไม่เก่งก็เอาอย่างอื่น
ทำไม
เปล่าถามเฉยๆ
ธนูก็พอได้แต่ไม่เล่น
เออเดี๋ยวแม่งจะไม่ work
มันไม่ work เลยด้วยซ้ำ
ไม่ work หาอะไรเลยด้วยซ้ำ
มานี่มานี่มานี่
โอเคโอเคโอเค มึงพากูมา
ระวังระวัง
พี่อยู่หลังก็ได้ โอเคไปตัวอยู่ข้างบน
ใช่เหรอ
ไม่รู้ อ๋อตึกนู้นไอ้เหี้ย
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนระวัง
โอเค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 ไอ้เชี่ย พูดจริง เออ อย่าอยู่เลยมึงอะ ไปซะ เฮ้อ
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
อีกตัวหนึ่ง
ในบ้าน
อยู่กูอยู่กูไอ้เหี้ยอยู่กู
ตาย
อ๋อไม่ต้องละ
ตายกลางอากาศเลยไม่ละมึงเหี้ย
เฮ้อ น่าจะมี 4-0
ไม่มีทางว่าจะมี 40 อาจจะมันอาจจะฆ่าเราได้
เอออาจจะเข้าได้เพราะฉะนั้นอัพก่อให้ไวเลยซื้อยาไปเลย
ในด่านนี้ต้อง ในด่านนี้ต้อง MP5 ดีกว่า
มีตังค์เหลือไหมโอ้โหฮัลโหล
ซื้อเข็มชุบให้หน่อยดีเข็มชุบ
ตังค์ไม่พอแล้ว
โอ้
ตังค์ไม่พอแต่มีอยู่นะ
เอาขอหน่อย
ไหนวะ มันให้ไงวะ โอ้ยโน ไปทางนั้นแหละ มาไวเกินพี่ชาย
โอ้ระวัง
โอ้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  อย่าอยู่เลยมึงอะ ไป ไอตัวนึงก็ไป
เลขตัวหนึ่งอ่ะ
อิดฆ่าไปแล้ว เออไอ้เหี้ย เหี้ย เหี้ยกูอีโมดไม่ได้
ไอ้เหี้ยเก็บ3เลยเหรอ
<laughs> หึ ใครเก็บ3ผมไม่รู้กูเก็บ2
ไม่ได้เก็บคิวเลย
เออ เปลี่ยนไอ้นี่เป็น อักแล้วกัน เห็นใช้กันจังเลยปืนที่เนี่ย
เฮ้ย come on man
Come on come on bro อักดีดกับอักไม่ดีดอะ โดนแน่ๆแหละ
กูนิ่งกิ๊บอะ
เออ นิ่งกิฟจัด
แต่คุมแรงจีบได้อยู่นิดหน่อย
โอเค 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 นิ่งกิฟถ้าคุมได้ ซึ่งมึงอย่ารีบไปนะไอ้สัตว์
สบาย
รอบนี้มันอาจจะฆ่าเราได้วะ มันจะใช้แมปเป็นตัวช่วยของมัน โอ้โอ้อะไรวะนะนานนาน
ร่วง
เออ
ร่วง
โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย หลบ โอเค กู ได้อยู่ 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 คุมไว้นะคุมไว้นะ คุมไว้นะโอเค คุมไว้นะ
ตาย
เออ ชนะแล้ว เย้ กูเย่เดี๋ยวโคตรเหี้ยเลย 4-0 บอกแล้ว
เกือบแม่งเกือบทอนอ่ะ
เออ มันเกือบ